ครับพบกับรายการครูแว่นหอนสอนประสบการณ์ธุรกิจนะครับผม เรายังอยู่กันใน อี พี ของตลาดโรงเกลือนะฮะ ใครติดตามผม อี พี แรกๆก็จะมีเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะลองดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ ทีนี้พอผมซื้อรถมาเองละเป็นรถกระบะสี่ประตูนะครับซื้อมาตอนช่วงน้ำท่วม แล้วก็ประจวบกับเพื่อนผมมันก็ไม่ค่อยว่างใครมันจะว่างทุกอาทิตย์มันต้องอยู่กับลูกกับเมียมั้งใช่ไหมผมว่าอ่ะเฮียโซโล่ไปเองเลยก็ได้วะ รถส่วนตัวหมายความว่ากูจะไปวันไหนก็ได้เว้ยเออกูจะไปวันไหนก็ได้ อยากไปวันจันทร์ไปอยากไปวันพุธไปอยากไปวันไหนไปอย่าไปเสาร์อาทิตย์ก็แล้วกันเพราะเสาร์อาทิตย์คนมันเยอะผมก็จะเลือกไปวันธรรมดาครับแล้วพอไปวันวันธรรมดาเนี่ยพ่อค้าแม่ค้า เขาก็อยากขายของในวันที่คนน้อยเขาก็จะลดราคาให้เราเยอะครับนะมันจะเป็นอย่างนั้นฮะแต่ส่วนร้านที่เรารู้จักกันแล้วเขาก็จะลดลงมาแบบ ขายแบบขายให้มันได้วันๆน่ะเออผมก็ไปไปวันธรรมดานี่แหละผมเลิกไปวันเสาร์อาทิตย์แล้วขับรถไปออกตีสี่ตีห้าหกโมงเจ็ดโมงผมถึงแล้วครับวิ่งไปเช้าเช้าไม่มีคนเลยสบายมากขับรถรถลื่นเลยฮะ วิ่งออกไปทางฉะเชิงเทราอ่ะวิ่งไปเรื่อยๆแต่ก็มันวิ่งมันวิ่งได้ไปสองทางครับไปทางฉะเชิงเทราทางนึงแล้วก็ไปทางไอ้นครนายก อีกทางนึงอ่ามันไปได้สองทางคือวิ่งทางไอ้ขึ้นขึ้นไปทางแถวๆเขาใหญ่อ่ะเออแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆไปได้ไปได้สองทางครับแล้วแต่ชอบแต่ผมชอบไปทางไอ้สะไอ้ตรงนี้มากกว่าฉะเชิงเทรานะครับมันก็รู้สึกสะดวกนะสะดวกดีก็วิ่งไปเรื่อยๆครับไปถึงก็ไปสระแก้ว ไปถึงก็เหมือนเดิมไปร้านนี้หวัดดีฮะวันนี้ร้านนี้นั้นเอาของขึ้นครับปึ้มปึ้มปึ้มแต่ก่อนซื้อห้าหมื่นเจ็ดหมื่นทีนี้ซื้อทีสองแสนครับ เต็มรถเลยอ่ะรถเราด้วยเราเลือกซื้อได้เราไม่ต้องรีบแล้วก็ขนมาช่วงนั้นก็มันก็พอมีเงิน แล้วเงินมึงมาไงวะ กู้ไง กู้ รู้จักคำว่ากู้ไหม ผมรู้จักคำว่ากู้เลยหลังจากที่ได้คุยกับพนักงานธนาคาร เป็นหนี้เป็นสินเลยครับ <laughs> กู้เงินนะ แต่ผมกู้เงินมาทำธุรกิจผมไม่ได้กู้เงินไปกินไปใช้นะฮะก็กู้เงินก็จะมีหลักในการกู้เงินก็ไปที่แบงค์นะครับง่ายมากฮะง่ายมากง่ายง่ายมากเลยไปถึงปุ๊บเขาก็จะบอกว่าขอ statement ย้อนหลังหกเดือนคืออะไรครับ statement ย้อนหลัง ก็คือเอาเงินเข้าเงินอ๋อเราขายของแล้วเราต้องเอาเงินเข้าในบัญชีนี่ว่าเราก็ทำ statement ฮะ เอาเงินเข้าบัญชีปุ๊บเราขายของได้สมมติว่าวันนี้ได้ สองพัน สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งเราก็ใส่บัญชีทุกวัน ให้มันมีเงินเข้ามาในระบบแบงก์ก็จะประเมินได้ว่าอ๋อนายคนนี้นะมีความสามารถในการชำระหนี้คือเอาเงินไปแล้วแบงก์แบงก์แทงแทงกับมึงไปแล้วแบงก์จะได้เงินคืนพร้อมดอกเบี้ย เราก็จะได้เงินมาลงทุนเราได้กำไรเราก็คืนต้นทุนและดอกเบี้ยกลับไปที่แบงก์ทำงานอย่างนี้การกู้เงิน แต่ก็อาจจะไม่ดีนะฮะในช่วงเวลาถึงช่วงนี้ช่วงโควิดการกู้เงินเป็นปัญหามากครับเป็นปัญหาทั้งหนี้เก่าแล้วก็หนี้ใหม่ฮะแบงก์ก็ไม่ค่อยอยากจะปล่อย นะแต่เอาไว้ก่อนโควิด <laughs> บอกว่าวงจรของน้ำมันคือกู้ครับผมไม่ได้อยู่เสกเงินขึ้นมาได้ไม่มีทางฮะเป็นไปได้ยากมากธุรกิจเดี๋ยวนี้อยู่จะทำให้เป็นไปได้ยากมากนะครับก็เลยเกิดจากการกู้เงินแล้วก็มาหมุนเงินนะ กู้มาก็ไปซื้อของใช่ไหมลงทุนแล้วก็ได้กำไรถอดกำไรออกมาแล้วซื้อของเต็มเลยที่สองแสนเต็มรถเลยอะขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้แล้วเอาให้ให้เด็กที่นั่นน่ะเขาขึ้นของให้เรามัดให้นะอย่างดีเลยอย่างนี้เลยฝีมือฝีมือมากครับ เด็กที่โรงเกลือฝีมือมากๆทุกร้านฮะขึ้นของเก่งเป็นเอาของลงเป๊ะเลยอะคือจัดแบบ พี่พี่พี่เอาของกองไว้เลยนะพี่เอาของกองไว้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่ายให้เรียบร้อยฮะ โอ้โหอย่างดีเลยเรียงแบบอย่างดีเอาผ้าคลุมเรียบร้อยฮะ เอาไปร้อยหนึ่งไม่เป็นไรครับพี่ขอบคุณมากครับหัวหน้าเขาเขาไม่ให้เขาเขาไม่ให้รับตังค์ เขาเป็นอย่างนั้นฮะเป็นอย่างนั้นทุกที แล้วผมทำไงอ่ะ ผมก็ไปซื้อเป๊ปซงเป๊ปซี่มาแล้วก็เฮียฝากให้ลูกน้องด้วยลูกน้องกี่คนลูกน้องสี่คนใช่ไหม ผมก็ซื้อเขาไปฝากเขา ประมาณนั้นนะบางร้านเขาสอนกันมาดีนะอันนี้อันนี้ดีก็ต้องชื่นชมคือพ่อค้าแม่ค้ามืออาชีพบอกตรงๆเลย นะครับ ก็ขายของกันไปวิ่งรถฟูดกลับไปอ่ารอบนึงลงทุนสองแสนก็ได้กำไรมา จากไปเดือนละครั้ง ไปเดือนละสองครั้งครับช่วงนั้นขายดีมากครับตลาดโรงเกลือแบบดีแบบ ขนของมาแล้วก็ไปขาย ขายสินค้าประเภทอะไรครับที่ผมขาย เสื้อผ้าทหารทหาร ยู เอส อ่ะทหารอเมริกา มันจะมีคนจะเล่นจะเป็นกางเกงพวกส่วนใหญ่ก็ใส่ครึ่งท่อนใส่กางเกงบางทีเขาซื้อกางเกงมาตัดเป็นกางเกงขาสั้นก็มี แล้วก็ใส่เสื้อเสื้อจะเป็นเสื้อสีโทนสีพื้นแล้วแต่ฮะแต่กางเกงกางเกง ยู เอส กางเกงทหารรุ่นเก่าๆเออลายลายวูดแลนด์ลายอะไรอย่างเงี้ยเป็นกางเกงยาวๆกางเกงคาโก้อ่ะคนก็ชอบใส่กางเกงที่มีกระเป๋าอ่ะกระเป๋าเยอะๆ ก็ใส่อย่างงี้ที่ร้านผมก็มีขายอยู่นะฮะสนใจก็มาดูได้ กางเกงทหารมันจะมีหลายสีมันทหารมันมีหลายหลายเหล่าใช่ไหมทหารทหารโบกลายมารีลายโหลายลายเต็มเลยฮะลายแล้วก็เสื้อนอกเขานิยมใส่กันมากสมัยก่อน มันจะมีทั้งเสื้อแท้เสื้อเสื้อฝึกเสื้อผ้ากันฝน ต้องบอกเพื่อนอย่างนี้ก่อนว่าพวกที่เขาเล่นพวก ไอ้พวกเสื้อผ้าทหารน่ะข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมของทหารอเมริกาแม่งใช้วัสดุดีมากครับของดีแหละแบบเรนโค้ทดีมากอะไรเกรดกองทัพอ่ะเกรดกองทัพสหรัฐดีไหมดีเสื้อผ้าแม่งก็ทนดีสวยด้วยแล้วก็ใส่กันเมืองไทยนี่ จะใส่ไอ้พวกเสื้อผ้าทหารทหารพรานเป็นเรื่องปกติเลยฮะ เราเห็นพบเห็นได้ในทุกๆวันแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เริ่มน้อยลงแต่ก่อนมันมันคือแฟชั่น มึงลองไปใส่ชุดนี้ที่ประเทศจีนดิ ทหารไม่ได้เป็นมิตรกับทุกคนบนโลกนี้นะฮะ เวลาไปเที่ยวเมืองนอกไม่ต้องเอากางเกงเสื้อผ้าพวกนี้ไป คุณจะเป็นเป้านะคุณจะเป็นเป้า ห้ามใส่อะไปต่างไปไปถามไกด์ก่อนก็ได้นะไกด์บางประเทศเขาไม่เป็นไรพี่บางประเทศไม่ได้พี่ไม่ได้พี่อย่าใส่เลยฮะเลี่ยงนะแต่เมืองไทย เฮฮาสันตโลครับใส่ไปเลยอยากใส่ชุดอะไรก็ใส่ไปผมก็ว่ามันสวยดีนะแล้วก็จะมีพวกหมวกหมวกปีกมันจะมีพวกมีลายลายหายากๆอะไรเงี้ยอุ้ยขายดีมันมีเสน่ห์ของมันหายากอ่ะไม่ได้หาได้ทั่วไปเอาไปเท่าไหร่ก็ได้ขายเป้กระเป๋าเป้ ยู เอส มันจะทนมากครับกระเป๋าแบบทนเหี้ยๆนะมันหนักแต่วัสดุมันดีโหกระเป๋ายาใบเบิ่มเลย ขึ้นหลังยัดเหี้ยอะไรเอาศพยัดเข้าไปอ่ะไม่ไม่ขาดไม่เป็นไร แม่งมีสายล่มชูชีพด้วยเจ๋งไหมกระเป๋า ยู เอส ไปดูได้ที่ร้านกำลังโฆษณาขายของนะ แต่พอขายไปสักพักสักพักหนึ่งครับ ของพวกนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมอีกต่อไปครับ รู้ไหมทำไม เขาขายของสายพวกนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าหลังๆจะมีแนวแนว tactical รู้จัก tactical ไหมสินค้า tactical พวกกางเกงห้าหนึ่งหนึ่ง กระเป๋า Maxpedition พวกที่เป็นเอกชนน่ะที่เขาทำไปขายเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่ง พวกแบรนด์แบรนด์เนมนะที่ทำพวกอย่างเงี้ย มันจะคล้ายๆกับพวกเหมือน Nike อ่ะ Nike ทำเสื้อผ้ากีฬาห้าหนึ่งหนึ่งทำเสื้อผ้า tactical คล้ายๆนั้นแนวแนวเจ้าหน้าที่ ก็จะมีพวกห้าหนึ่งหนึ่งมาแบ็คคงแบ็คฮอคมาครับเป็นเอกชนมาลายสวยของคุณภาพดีมีมีโลโก้มียี่ห้อด้วยแล้วเป็นของใหม่ไม่ใช่ของ used ของมือสองก็เริ่มเข้ามาในตลาดครับเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นผมก็เออเฮ้ย สังเกตอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้เสื้อผ้าไอกันอะไรเริ่มหายไปหายไปหายไปก็จะมีเสื้อผ้าพวกนี้เข้ามาที่ร้านผมก็มีนะฮะที่ร้านก็มีเฮลิคอนก็มีเดลต้าไซส์อินโนเวทมีครับโมเลกุลมีมีขายหลายยี่ห้อเลยต้องเปิดหลายหน้าขายแบรนด์เดียวตายครับต้องขายขายหลายหน้าลูกค้าจะได้มีทางเลือกและหลายหน้าหลายแบรนด์มันมีหลายราคาด้วยราคาที่แบบเขาพอเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มีครับมีหลายยี่ห้อพอนานๆไปปุ๊บมันเริ่มหายไปจากตลาด ของ ยู เอส ถูกแทนที่ด้วยของพวกเนี้ยพวกสินค้าใหม่ๆพอถูกแทนที่ด้วยสินค้าใหม่ๆไอการที่จะไปโรงเกลือแต่ละครั้งก็ก็ไปทีนึงก็ต้อง สองแสน น่ะซื้อของกลับมาก็เริ่มลดปริมาณลงไปเบ่งออกอยู่ไปออกเปลมั่งไปออกอย่างอื่นมั่งเพื่อให้เพื่อให้มันได้ สองแสน น่ะ อืมให้มันคุ้มคุ้มค่าต่อการไปนะครับ พอนานเข้านานเข้าที่โรงเกลือมันก็ถูกแทนที่ด้วยสินค้าสำเพ็งสินค้าแบบลอกเลียนแบบมาคือเราหาซื้อแถวนี้ก็ได้ แล้วก็ของทหารก็เริ่มหายไปทดแทนด้วยเสื้อผ้าทหารเกาหลีซึ่งอาจจะไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่คนก็ไม่ค่อยเล่นกันแล้วพวกของใหม่ๆของทหารใหม่ๆมันก็เริ่มไม่ค่อยมีออกมาจากกองทัพแล้วฮะมันถูกตัดตอนไปหมดแล้ว มันก็เลยไม่มีอะไรให้ผมซื้อแล้วครับ แล้วของที่ผมซื้อช่วงนั้นก็หาซื้อได้ในกรุงเทพ เราก็ไม่จำไปไม่จำเป็นต้องไปที่โรงเกลืออีกที มา ถอดรหัสกันว่าโรงเกลือมันหายไปได้ยังไงก็อย่างที่ผมบอกครับมันถูกทดแทนด้วยยุคสมัยของมัน พอยุคสมัยมันเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนครับคนก็เปลี่ยนตัวเล่นเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นมั่งเสื้อผ้ามือสองในบางกลุ่มนะไม่ได้หมายถึงทั้งหมดนะคนก็ก็ไม่ค่อยเล่นกันแล้วครับเขาเริ่มมาเล่นเสื้อผ้ามือหนึ่งเสื้อผ้าแบบใหม่เสื้อผ้าสีที่เป็นแนวแนว tactical อ่ะ แล้วก็มีแบรนด์มากมายครับเดี๋ยวนี้ในบ้านเรามีเยอะมากครับมีเนี่ยที่ร้านผมอย่างที่ขายตีกันเองเนี่ย เฮลิคอน เอ่อมีเฮลิคอนมีอินโนเวทมีเดลต้าไซมีแวนฟลายอย่างเงี้ย สามสี่แบรนด์ขายจ้ำกันอยู่ในร้านอ่ะสินค้าคล้ายๆกัน True Spec Proper ขายคล้ายๆกันเลยครับจำๆกันอยู่สินค้าแบบลายเดียวกันอ่ะผมก็ต้องขายฮะเพราะว่าแล้วแต่ผมเยอะไว้ก่อนสไตล์ร้านผมคือเยอะไว้ก่อน นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกมันถูกทดแทนด้วยกาลเวลาความนิยมแล้วก็ยุคสมัยของมันจนวันนี้ ผมไม่รู้จะไปทำไมแล้วสระแก้วขับรถไป สามสี่ ชั่วโมงและทดแทนด้วยความที่เราแก่ลงด้วยฮะ พอเนี่ยผมอายุ อายุสี่สิบละปีนี้สี่สิบเอ็ดนะครับ มันแก่แล้วฮะ คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเราแม่งแบบไม่ไม่เฟรชเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนแม่งไปกันได้เว้ยสามสิบ สามห้าก็ยังขับรถกันมันอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวฮะ เดี๋ยวนี้ไม่ไหว ไป มันเหนื่อยอะแล้วก็รู้สึกว่าพอไม่อยากไปไม่อยากทำอะไรที่มันแบบเหนื่อยมาก ก็เลยเบื่อขี้เกียจขี้เกียจตื่นเช้าด้วยต้องมานั่งเบ่งพลัง โอ้ไม่เอาอีกเลยนี่แหละครับอย่างที่บอกครูแว่นหอนสอนประสบการณ์ธุรกิจประสบการณ์ธุรกิจก็จะเป็นแบบนี้ธุรกิจเพื่อนๆอยู่ในวงไหนก็ถ้าร่วมกันแชร์ได้ก็แชร์กันลงมาข้างล่างนะครับสนใจก็กดไลค์ถ้าชอบกันจริงก็กด Subscribe กันไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ